ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องอาดรีมชาแนลอีกแล้วนะคะ
君の虜になってしまえばきっ
อาดรีมชาแนล
とこの夏は充実するのも。
วันนี้อาดรีมชาแนลนะคะจะมาอาบน้ำให้น้องดาด้ากันนะคะ ซึ่งก็อยู่ข้างนอกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำให้น้องดาด้ากันค่ะ ไปค่ะทุกคน <laughs>
Oh no!
ลงไม่ได้ ลงไปได้แล้วนะคะ <laughs> แล้วเราก็จะเอาสบู่ไปกันนะคะ สบู่เป็นสบู่นะคะทุกคน แล้วเราก็จะไป โอเค <laughs> ค่ะทุกคนแล้วเราก็จะไป เตรียมสบู่ให้นะคะ แล้วก็จะอาบน้ำให้เลย ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมน้องวะ ก็กะละมังด้วยนะคะทุกคน โอ้ my god กะละมังคือเปียกนะคะ เพราะว่าฝนตกนะทุกคนเราก็จะเปิดน้ำ โอ้ น้ำแรง น้ำแรง เออ อันนี้ค่ะดู โอ้ย เราเห็นน้ำแล้วล่ะนะ รู้เลย พอจับน้ำหมดเรี่ยวหมดแรงเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนน้องดาด้าอาบน้ำกันดีกว่าไป ดาด้าหมาจอมซน ก็ถูกมาถูกอาบน้ำแล้ว อืม ถูตรงขาด้วย หืม โอ้สั่นด้วย เพราะว่าหนาวใช่ไหม รู้เลยว่าหนาว เดี๋ยวต้องอาบน้ำก่อนนะ ถึงจะเสร็จ ไม่ไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้หนูอีก ไม่เป็นไร รอได้นะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะ ว้าตอนที่น้องดาด้าเช็ดตัวกัน ไปค่ะทุกคน ไปทั้งตัวเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย น้ำเย็นมากเลยทุกคนเนี่ย น้ำคือน้ำเย็นมาก แล้วคือน้องก็สั่นนะ โอ้สงสารมากเลย ก็ต้องทนหน่อยนะ โอ้โอ้โอ้ ต้องทนหน่อยนะ เนี่ยค่ะ ก็อาบน้ำเสร็จแล้ว <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเช็ดตัวขนก็จะฟูนะ มันคือสั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวระหว่างน้องสั่นเราก็จะไปเอาผ้าเช็ดตัวมาก่อนนะคะ ไปตรงนั้นกันนะ ห้ามโดดออกมาล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเอาน้องไว้ตรงมอไซค์ดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะโดดแล้วก็เลอะดินตรงนี้นะคะ ไป ไปอุ้มน้องกัน เป็นไงบ้าง โอ้มาเช็ดตัวก่อนนะ เช็ดตัวก่อน เช็ดตัวก่อน ว้าย เปียก เปียกกล้องหมดแล้ว เช็ดตัวไหม เช็ดตัวอะ เช็ดตัวเป็นไหม เราก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ ตั้งตั้งกล้องไว้ตรงมอไซค์นะดาด้าเฮ้ยดาด้าทำว่าปิดพี่ตกแล้ว ว้ายกล้องจะตกอีกนะดาด้านะ นี่มันไม่เห็นนะ นะตั้งไว้แบบนี้เหรอ <laughs> แล้วก็เอามาเป่าพัดลมแล้วนะ ก็ ค่อยๆแห้งนะคะ คุณดาด้า คุณไม่เป่าโพนเหรอ คุณไม่เป่าขนเหรอ ดาด้า โอ้ไม่สนอะไรแล้วนะคะ ก็ เวลาอาบน้ำก็ชอบเป็นแบบนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ชอบเลียเท้าตัวเอง <laughs> ก็นี่นะคะ คือเป็น กิจวัตรประจำวันนะคะ ที่น้องดาด้าต้องอาบน้ำเกือบทุกวันนะ ทุกคน นะคะ ทุกคนก็ นี่เลยนะคะ อันนี้คือเราถ่ายให้ดูเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาอาบน้ำให้น้องดาด้านะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีคนดูหน่อย นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน